คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ มีมติชี้มูลบิ๊กต่อ อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับพวก 200 นาย ผิดวินัยรับส่วยเว็บพนันออนไลน์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ ได้มีมติชี้มูลความผิดทางวินัย กับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมพวกกว่า 200 นาย ภายหลังจากนายษิทราเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม ยื่นเรื่องร้องเรียนเมื่อเดือนมีนาคม 2567 กล่าวหาว่ามีการรับเงินจากขบวนการส่วยเว็บพนันออนไลน์ รายงานระบุว่า คณะกรรมการใช้เวลาตรวจสอบนานกว่า 7 เดือน โดยรวบรวมเอกสารจากหลายหน่วยงาน และตรวจสอบย้อนหลังหลายปี ก่อนจะมีมติเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา ว่าผู้ถูกร้องมีมูลความผิดทางวินัย ขั้นตอนต่อไปจะเปิดโอกาสให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์และผู้เกี่ยวข้องชี้แจงข้อกล่าวหา ซึ่งคณะกรรมการจะนำคำชี้แจงมาประกอบการพิจารณาอีกครั้ง เพื่อกำหนดโทษทางวินัยว่าร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรง จากนั้นจะส่งเรื่องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการต่อไป อย่างไรก็ตาม สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่สามารถตั้งคณะกรรมการสอบสวนซ้ำได้ เว้นแต่จะมีพยานหลักฐานใหม่ หรือข้อโต้แย้งสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงรูปคดี โดยคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ ย้ำว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างรอบด้าน